พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีสำหรับคุณ พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ไม่ใช่พระบิดาที่โหดร้าย คาดเดาไม่ได้ ดังที่บางคนอาจคิด แต่ตรงกันข้าม พระเจ้าผู้สร้างคุณและรักคุณเป็นพระเจ้าที่แสนดี ผู้มีแผนการที่จะทำให้คุณจำเริญขึ้น ไม่ใช่ทำให้คุณเสียหาย มีหลายข้อในพระคัมภีร์ที่บอกเราเกี่ยวกับความดี ความเมตตา และความรักมั่นคงของพระเจ้า และนี่คือบางข้อ ข้าแต่พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์แผ่ไปถึงฟ้าสวรรค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ไปถึงเมฆ สดุดีบทที่ สามสิบหก ข้อ ห้า ขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ปกป้องข้าพระองค์เสมอ สดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ สิบเอ็ด ผ่านความดีและความรักของพระองค์ คุณสามารถได้รับความรอด และแม้แต่การรักษาให้หาย ไม่ใช่โดยการกระทำของคุณเอง แต่เป็นตามความเมตตาของพระเจ้า ดูในพระคัมภีร์ติตัสบทที่ สาม ข้อ ห้า วันนี้ฉันขอสนับสนุนให้คุณวางความมั่นใจไว้บนความดีของพระเจ้า ผู้ซึ่งปรารถนาที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของคุณ รักษาคุณ ปลดปล่อยคุณจากการกดขี่ ให้ความหวังแก่คุณ และฟื้นฟูครอบครัวของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า ขโมย หรือมาร มาเพื่อลัก สุขภาพรวมถึงสิ่งอื่นๆ ฆ่าและทำลาย แต่พระเยซูเสด็จมาเพื่อเราจะมีชีวิต และจะมีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ วันนี้เชื่อเถิดว่าพระเยซูกำลังจะกระทำ และคุณกำลังจะเอาคืนสิ่งที่ศัตรูขโมยไปจากคุณ ฉันขอเชิญชวนคุณให้อธิษฐานผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบห้า ข้อ เจ็ด ที่กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์ แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอประทานความรอดของพระองค์ แก่ข้าพระองค์ทั้งปวง ในพระนามพระเยซู เอเมน นี่เป็นคำอธิษฐานเดียวกันที่ปรับให้เป็นส่วนตัวสำหรับคุณ ขอทรงสำแดงพระเมตตาของพระองค์แก่คุณ ข้าแต่พระเจ้า และประทานความรอดของพระองค์แก่คุณ ทั้งการรักษาและการช่วยกู้ของพระองค์ เอเมน คุณคือการอัศจรรย์